เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพี่สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเล็กอยู่นะครับบ้านสวยครับ บรรยากาศดี วิวภูเขามีพื้นที่กว้างครับสนามหญ้าใหญ่มาก ปลูกต้นไม้ครับทำลานกางเต็นท์จะวิ่งเล่นก็ได้สบายๆครับพื้นที่เยอะก็ได้เปรียบ เนื้อที่ทั้งหมด 1 ไร่กับอีก 60 ตารางวาเป็นมีทั้งหมด 2 โฉนดครับ 2 โฉนด 300 ตารางวากับ 160 ตารางวาครับรวมเป็น 1 ไร่กับอีก 60 ตารางวา ตัวบ้านสวยงามนะครับพร้อมอยู่สไตล์คาเฟ่รีสอร์ทบรรยากาศดีเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจทำบ้านพักตากอากาศ มีติดถนนคอนกรีตครับเดินทางสะดวกน้ำไฟสะดวกไม่เปลี่ยวไม่กันดารครับใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า แต่เดิมเจ้าของจะทำพูลวิลล่าครับลงทุนสร้างบ้านด้วยวัสดุอย่างดี แต่ว่าไม่มีเวลาดูแลครับก็เลยปล่อยต่อ ในสภาพใหม่ๆเลย ห่างจากแยกประชาเกษมแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองทำเลดีไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญ ห่างอบต.หินตั้ง 2 กิโล ห่างเขื่อนขุนด่านปราการชลแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ตัวบ้านสวยดูดีมีสไตล์ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอาบน้ำ 1 ห้องโถงแล้วมีระเบียงด้วยครับ หน้าบ้านหลังบ้าน สวยๆ พร้อมอยู่บรรยากาศก็ดีครับขอฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ แปลงนี้อยู่นครนายกครับ นครนายกห่างเขื่อนขุนด่าน 8 กิโล เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูที่ดูบ้านติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ